สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงชะตานะคะ ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน การงานการเงินนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราใช้ไพ่สองสำรับนี้นะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ การงานการเงินความรักครึ่งปีหลังของชาวมิถุนจะเป็นอย่างไรคะ เป็นไพ่ Two of Cups ขึ้นมาน่ะ เป็นไพ่ความรักนะคะ มีคนมามอบความรักให้นะคะ ฉันชอบเขา เขาชอบฉัน แบบชอบกันทั้งคู่ ไม่ได้มีใครรักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มากไปกว่ากัน เออ แบบเป็นความรักที่เท่ากันนะ แบบนี้ ฉันให้เขาร้อย เขาก็ให้ฉันร้อย ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครที่กำลังโสดอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีคู่ กำลังรอคู่แท้อยู่ นี่ครึ่งปีหลังจะบอกว่ามีเกณฑ์ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะ ความสัมพันธ์ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็จะแบบหวานกันมากขึ้น เอาอย่างนี้ละกันนะ โอเค Two of Cups เป็น เป็นไพ่สมหวังในความรักนะคะ นะ โอเค เรามาดูกันต่อนะคะ เป็น Ace of Cups นะคะ เป็นไพ่หนึ่งถ้วย โอ้ แสดงว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ครึ่งปีหลังดวงความรักเด่นจังเลยนะคะ เปิดมาใบแรก ใบที่สองถ้วยทั้งคู่เลยนะ อ่า หนึ่งถ้วยหมายถึงว่า อ่า ความหมายหลักๆเลยนะ คือได้พบรักใหม่ อืม ใครที่กำลังรอรักใหม่อยู่นะคะ รอเนื้อคู่ของคุณนะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณอะไรแบบเงี้ย มีเกณฑ์นะ หนึ่งถ้วยมีคนมามอบความรักให้ มีคนมามอบสิ่งดีๆให้ จุดเริ่มต้นของความรักนะคะ ความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบสุขกายสบายใจด้วยแบบนี้ หนึ่งถ้วยนะคะ โอเค ใบที่สามเรามาเปิดต่อกันเลย Judgment นะคะ คู่อธิษฐานร้องขอนะคะ คุณเคยอธิษฐานร้องขออะไรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะคะ บนบานศาลกล่าว หรือว่าไม่จำเป็นต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ คุณคิดอยู่ระลึกอยู่ในใจเสมอว่าแบบเมื่อไหร่เนาะคู่แท้ของฉันจะมาสักทีหนึ่งนะคะ ไพ่ Judgment เนี่ยมันหมายถึงว่าคุณปล่อยนะคะ ให้เวลามันเป็นตัวคลี่คลายนะคะคำอธิษฐานของคุณน่ะ เออ จะบอกว่าถ้า Judgment ขึ้นมาน่ะ ถ้าคุณเคยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ อันนี้หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาได้ยินนะคะ ได้ฟัง เขารับทราบแล้วนะ เป็นไพ่พลิกชะตาชีวิตก็ได้นะคะ เรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรัก อืม เพราะไพ่ความรักมันขึ้นมาถึงสองใบแน่นะคะ เป็นไพ่ที่ว่าถ้าคุณ ตอนนี้คุณมีความสัมพันธ์ที่มันแย่อยู่นะ แล้วคุณคิดจะมีการเลิกลา เนี่ยมัน judgment เนี่ย มันคือ ปล่อย สิ่งที่มันแย่คนที่มันแย่ออกไปจากชีวิตคุณ แล้วให้สิ่งใหม่ๆนะคะ ความรักดีๆเนี่ยเข้ามาทดแทนนะคะ ความรักที่มันแย่นั้นนี่แบบนี้นะคะ เป็นไพ่ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วก็ได้นะคะนะ ถ้าคุณทำดีกับความสัมพันธ์มาตลอดนะ เป็นผู้ให้มาตลอด แล้วคุณไม่เคยได้รับความรักกลับมาเลย หรือว่ามีการทรยศหักหลังผิดหวังในความรักเนี่ย อันเนี้ย มันคือ ไพ่ศีลเสมอกันน่ะ คนที่มันไม่ใช่ไม่ศีลเสมอกับคุณจะออกจากชีวิตคุณไปแบบคาดไม่ถึงเลยนะคะ แล้วคนที่ศีลเสมอกับคุณเนี่ยจะเข้ามาค่ะนะ นี่นะคะ ไพ่หนึ่งใบเยอะความหมายมากๆนะคะ จะพยายามกระชับให้เยอะที่สุดนะ โอเค โอเค ไพ่ Magician โอ้ นะคะ จะตีความหมายทั้งสองความหมายอย่างนี้นะคะ อลิซจะบอกว่าความหมายแรก คนที่เข้ามาเนี่ย เขาเป็นคนเก่งมากๆเลยนะ นะคะ เด่นเลยคือจากชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ธาตุไฟเด่นมากๆเลยนะคะ มี เป็นคนทะเยอทะยานอยากลงมือทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยในหัว มีไฟในตัวเยอะ เรียนรู้อะไรเร็วนะคะ ชอบเดินทาง ชอบหาอะไรใหม่ๆทำอยู่เสมอนะคะ ธาตุไฟจะเด่นไม่ใช่เฉพาะเมษนะคะ เมษสิงห์ธนูเด่นมากๆเลย แล้วราศีมิถุนนะคะของคุณเนี่ย เป็นธาตุลม จะบอกว่าไฟกับลมอ่ะ มันเป็นคู่ support ซึ่งกันและกันที่ดีได้มากเลยนะคะ การที่ไฟมันจะโหมกระหน่ำได้เนาะ มันจะต้องมีลมอ่ะมาพัดโบกอ่ะเออ ประมาณนั้นนะคะ อีกความหมายที่สองที่อลิสจะบอกคือ ช่วงปลายปีเนี้ย คุณอาจจะมีการเดินทางอะไรที่มากขึ้นนะคะ เดินทาง ไปพักผ่อนหย่อนใจ เอาอย่างนี้ละกัน ไม่ได้เป็นการเดินทางแบบไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลย เออ นะคะ หรือมีการเข้ากิจกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ ทำงานอะไรใหม่ๆนะ ที่คุณอยากทำ อยากเริ่มลองอะไรอย่างนี้ แล้วคุณอยากจะทำมากๆด้วยนะคะ อาจจะเป็นงานที่คุณมีพรสวรรค์อยู่แล้วด้วยก็ได้นะคะ ถ้า Magician ขึ้นมานะ โอเค เรามาเปิดต่อนะ อู้ เป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญ หมายความว่าอย่างไร เด็กถือเหรียญหมายความว่าคนที่มีชีวิตสุขสบายขึ้นมากกว่าเดิม เออ นะคะ ได้รับข้อเสนอใหม่ๆ ได้รับข้อเสนอดีๆ โอกาสดีๆ กำลังจะมาถึงนะคะ ชีวิตสบายมากขึ้นนะ เอาว่าง่ายๆ อาจจะถ้า ถ้าเทียบกับครึ่งปีแรกนะคะ จะเห็นเลยว่า เออ ครึ่งปีแรกมันหนักหน่วงกว่า อืม นะคะ นี่ ถ้าใครคิดจะทำธุรกิจเกี่ยวกับ ที่ดินนะคะ หรือขายที่ดิน หรืออยากจะได้บ้านใหม่ หรืออะไรแบบเนี้ยที่เกี่ยวกับดินนะคะ ที่ดินเด่นมากๆ ไพ่ใบนี้นะ โอเค ไพ่ Death ขึ้นมานะคะ The Death ไม่ต้องกลัวนะ ไพ่ The Death เนี่ยมันหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ ครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร้ายนะคะ กลายเป็นดี นี่เกิดใหม่ในร่างเดิม แล้วมันขึ้นมาอยู่ข้างใต้ Two of Cups เลยนะ Two of Cups เลย ถ้าคุณมีรักที่มันมัน toxic มากๆอะรักที่มันแย่เนี่ย ก็จะอาจจะมีเกณฑ์นะคะที่พอ judgment มันขึ้นมาอีกเนาะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้จบความสัมพันธ์นั้นแบบ โอ้ คุณก็แบบยื้อมานานอะ เหมือนก็ยื้อมานานแล้วอยู่ดีๆ เออ มัน มันจบซะอย่างนั้น แล้วคุณก็รู้สึกว่า ถามว่าเสียใจไหม คุณรู้สึกว่าคุณได้เกิดใหม่ คุณรู้สึกว่าถ้า The Death มันขึ้นมานะ คุณรู้สึกว่า โอ้ รู้อย่างนี้ ฉัน ฉันเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้มาตั้งนานแล้ว เออ แบบนี้นะคะ และอีกความหมายหนึ่งนะ ถ้าเป็น The Death ขึ้นมานะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต ที่ทำให้คุณนะสุขกายสบายใจขึ้นมากกว่าเดิม อะไรที่มันแย่ๆทั้งหมดนะคะ วิบากกรรมนะคะ ความคิดลบ หรือว่าความสัมพันธ์รอบตัวที่มันแย่เนี่ย มันกำลังจะหมดสิ้นพ้นไปแล้วค่ะ The Death ขึ้นมานะ The Death ขึ้นมาทำบุญด้วยก็ดีนะคะ คิดดีทำดี ถ้าคน คนบอกว่า เออ ไม่ได้ชอบทำบุญอะไร คิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ค่ะ อันนี้พอ Judgment มันขึ้นมาด้วยนี่ไงคะ นะ ไพ่ผลกรรมนะคะ โอเค เปิดต่อนะ โอ้ เป็นไพ่ Three of Cups ขึ้นมานะคะ ไพ่แต่งงาน แต่อลิสตีว่า Three of Cups นะ มากกว่าการแต่งงาน คือคุณได้พบมิตรแท้นะคะ กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข แล้วมีความรักเข้ามาด้วยนี่นะคะ จะบอกว่าเป็นการพบคู่แท้ก็ได้นะ คู่ที่แบบว่าอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน เพราะ Three of Cups ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ไพ่สามถ้วยเนี่ย มันคือคนที่มีการชอบอะไรคล้ายๆกัน ชอบทำอะไรเหมือนๆกัน วิธีการคิดคล้ายๆกัน มันเลยไม่ทะเลาะกันน่ะ คุณสังเกตเวลาคุณอยู่กับเพื่อนที่เป็นเพื่อนแท้เพื่อนสนิทของคุณน่ะ มันจะไม่มีอารมณ์หึงหวง หรือว่าไม่มีการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยู่กันแบบสบายใจ คุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แต่มากกว่าเพื่อนกัลยาณมิตร คือเป็นคู่รักไงนะ แบบนี้นะคะ นี่ แล้วอลิสดูนะ ไพ่ดาบสักดาบน่ะนะ มันไม่ได้ขึ้นมาสักใบหนึ่งเลยนะคะ ไพ่อุปสรรคนะคะ การทะเลาะเบาะแว้ง ความเครียดหรืออะไร แต่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนอะ อืม เนี่ย ไพ่มันขึ้นมาใต้ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยคือการพบรักใหม่ ซึ่งเป็นรักที่สุขกายสบายใจ เออ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ นี่ สามถ้วยขึ้นมานะ เป็นไพ่แฮปปี้น่ะ เฉลิมฉลองนะคะ ปาร์ตี้ อะไรอย่างเงี้ย ทำให้ชีวิตแบบมันสุขสดชื่นขึ้น กระชุ่มกระชวยขึ้น แบบนี้เลยค่ะ สามถ้วยนะ โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ เป็นไพ่ ห้าดาบนะคะ ห้าดาบขึ้นมานะคะ ห้าดาบหมายถึงอะไร ปัญหาน่ะ อืม ปัญหากับความสัมพันธ์นะคะ เป็นการสูญเสียจบความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นความสัมพันธ์ แต่อลิสขึ้นดูจากไพ่มวลรวมนะ มันเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ กำลังมีปัญหากับความรักความสัมพันธ์อยู่เลยนี่นะคะ เพราะมันเด่นมากนะคะ ไพ่ใบแรกตั้งแต่ขึ้นมานี่ สองนะคะ จนกระทั่งแปดใบขึ้นมานะคะ ดาบ ปัญหาเกี่ยวกับความรัก การไม่ลงรอยนะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน อืม อยู่กันแล้วแบบอึดอัดอะ ไม่ได้มีความสุขนะ ถ้าคนคิดว่าจำเป็นต้องเลิกหรอ เออ จะบอกว่าไพ่เปิดมาอลิสอ่านตามไพ่นะคะ ความหมาย ถ้าคุณคิดว่าปัญหานั้นมันแก้ได้ ก็ไม่ต้องเลิก <laughs> ก็ไม่ต้องเลิกนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงที่อึดอัด คับข้องใจอย่างนี้อยู่นะคะ ไพ่เวลานี่นะ Judgment นะ จะบอกว่ามันเป็นไพ่อีกความหมายหนึ่งคือ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ Time will tell นะคะ ให้เวลาเป็นตัวบอกนะคะ ว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีกว่า โอเค นะคะ โอเค เปิดต่อนะ เดี๋ยวอีกสำรับหนึ่งอลิจะมาเปิดอันนี้ดีกว่า เปิดว่าถ้าสมมติว่าใครโสดนะคะ เนี่ยที่รอนะคะ เนื้อคู่คู่แท้ของคุณอยู่เนี่ย เขาจะเข้ามาเป็นคนลักษณะแบบไหนดีไหม โอเค เดี๋ยวขอเปิดอีกสองใบนะคะ โอเค โอ้โห Wheel of Fortune มา นี่เลย Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune หมายถึงว่า โชคชะตาฟ้ากำหนดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ ซึ่งอลิสคิดว่ามันเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ เอ่อ อาจจะบอกได้ว่านะคะ ถ้าคนที่อยู่ด้วยกันศีลไม่เสมอกัน กงล้ออันเนี้ยมันจะหมุน เอาคนที่ไม่ใช่อ่ะออกไป แล้วจะหมุนนะคะ เอาคนที่ใช่อ่ะ เอาคนที่เป็นคู่แท้ของคุณจริงๆอ่ะ หมุนเข้ามาค่ะ เพราะ Wheel of Fortune มันขึ้นมานะ นะคะ เป็นโชคชะตาฟ้ากำหนดไว้แล้ว อืม คุณจะไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำ นี่นะคะ โอเค เปิดต่อนะ ไปใบสุดท้าย โอ้ เป็น Three of Wands ขึ้นมาค่ะ ไพ่สามไม้เท้าขึ้นมา ไพ่สามไม้เท้าหมายถึงอะไร การวางแผนอนาคต ว่าจะทำยังไงกับชีวิตต่อไป แผนการไกล ไม่ใช่แค่หนึ่งปีสองปี แผนในห้าปีสิบปี ถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้ ห้าปีสิบปีนั้น คุณจะยังแฮปปี้กับมันอยู่หรือเปล่านะ แบบนี้เลยนะคะ คุณยังเห็นเขา เห็นคู่ของคุณ หรือคู่ของคุณเนี่ย เห็นคุณอยู่ เป็นภาพในอนาคตเห็นร่วมกันอยู่หรือเปล่า นี่แบบนี้นะคะ Three of Wands ขึ้นมา โอเค อลิสขอเปิดอีกหนึ่งสำรับนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ที่รอคู่แท้เนี่ย คู่ที่เป็นกัลยาณมิตร คู่มิตรนะคะ เข้ามา เขาคนนี้จะมีลักษณะแบบไหน เพราะอลิสเห็นว่าไพ่แต่งงานนะมันขึ้นมาถึงสองใบแน่นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะกำลัง รอคอยนะคะ คู่บุญคู่วาสนาอยู่ก็ได้นี่นะคะ สองใบเลย ไพ่แต่งงาน โอเค ชาวลัคนาราศีมิถุนคู่แท้นะคะ เป็นคนแบบไหนคะ ไพ่บอกด้วยค่ะ อืม Ace of Wands นะคะ เป็นไพ่งานที่ดีที่สุดเลยนะ นะคะ คนคนนี้ทำงานเก่งมากๆ มากๆเลยนะคะ ยิ่งทำธุรกิจอะไรเป็นส่วนตัวนะ โอ้โห คนนี้เด่นมากเลย เป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือนะ ว่าง่ายๆ ถ้าเขาอยู่ในบริษัทนะ หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่ความสามารถเขาอะมันจะโดดเด่นแบบปึ้งออกมาเลยนะคะ เป็นคนทำอะไร ทำอะไรจริงจัง ทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ มีความเป็นผู้นำอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเขาเป็นลูกน้องคนอื่นถามว่าเป็นได้ไหม เป็นได้ แต่ว่าความสามารถเขามันโดดเด่นมันออกมาไง เจ้านายเขาก็จะรับฟัง รับความฟังความคิดเห็นของคนคนนี้อยู่เสมอนะคะ นี่แบบนี้นะ โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ Ten of Pentacles ไพ่แต่งงานขึ้นมาอีกแล้วจ้า เพื่อนจ๋านะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ออกมาถึงสามใบแน่นะคะ มีสองถ้วยนะคะ สามถ้วย แล้วก็ three อ่า Ten of Pentacles ไพ่สิบเหรียญขึ้นมา คนคนนี้เขา ถ้าเขาเจอคนที่ใช่นะ เป็นคู่แท้ของเขานะ เขาจริงจังกับอนาคตมากๆเลยนะคะ มีการวาดฝันอนาคตเอาไว้นะคะ เอ่อ เขาอยากจะทำอะไรเนี่ย คนนี้ทำงานเก่งมากๆนะคะ แล้วเขาวาดฝันถึงด้วยว่าอนาคตเขาอยากมีบ้าน เขาอยากมีครอบครัวที่มีความสุขนะคะ มีลูกมีหลานอะไรแบบนี้ เขาเข้ามาแบบให้เกียรติอะ จริงจัง มีการพูดคุย มีคอมมิตเมนต์กันอยู่ ทำให้คุณน่ะ ลัคนาราศีมิถุนน่ะ คุณมั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยว่า ถ้าสมมุติว่าคนคนนี้เขาเข้ามา คุณจะมีความมั่นคงทางด้านความรักและจิตใจมากขึ้น อืม นะคะ ไม่ใช่เป็นความรักเข้ามาแบบไม่ชัดเจน แบบ คล้ายๆว่าคบๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ไอ้อย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ คนนี้มีความชัดเจนมากๆเลยนะ เป็น Three of Wands ขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาถึงสองใบเลย คนนี้เป็นคนวางแผนอนาคตน่ะ นะ เป็นเหมือนคุณเนี่ย ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เป็นมีเป้าหมายที่ชัดเจนในอนาคตเลยนะ ว่าคุณต้องการอะไร ทำอยู่ตรงเนี้ยเพื่ออะไรในอนาคต นี่แบบนี้นะคะ เป็นคนที่มีการ manage organize ทุกอย่างในชีวิตอะเป็นลำดับขั้นตอนนะ แบบนี้ค่ะ สามไม้เท้านะคะ ขึ้นมาสองใบแน่ นี่ เปิดต่อนะ ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาอีกแล้ว และคนคนนี้เขาเป็นรักใหม่ของคุณจริงๆ เมื่อกี้มีหนึ่งถ้วยจำได้ไหม สำหรับแรกขึ้นมาที่อลิสบอกว่า คุณจะได้พบถ้าใครโสดอยู่นะ หรือคุณกำลังมองหาความสัมพันธ์อยู่นะคะ คุณกำลังจะได้พบรักใหม่ แล้วนี่คนนี้ คือรักใหม่ของคุณ แล้วเป็นรักใหม่ที่ดีด้วยนะคะ เพราะหนึ่งถ้วยมันขึ้นมา มามอบความรักให้นะ นี่เลย โอ้ยินดีด้วยนะคะ กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ ที่ปลายปีเจอ เจอรักใหม่รักแท้ที่เข้ามาแล้ว ทำให้คุณอุ่นกายนะคะ สุขกายสบายใจ แบบสิบเหรียญเนี่ย มันเป็นไพ่แบบสุขกายและสบายใจนะ เออ เป็นไพ่แต่งงานนะคะ เป็นไพ่การได้เจอคู่ครองที่ดี เนี่ย คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ โอเค หรือใครกำลัง รอที่จะ แต่งงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่มาขอสักที ปลายปีมีลุ้น อืม เพราะไพ่แต่งงานมันขึ้นมาสามใบเลยนะคะ เปิดต่อนะคะ โอ้ เป็นไพ่ Strength ค่ะ หญิงแกร่งชายแกร่งนะคะ คนคนนี้นะคะ มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจมากๆเลยนะ เป็นคน ไม่ได้ยอมจำนนต่ออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตน่ะ เป็นคนไม่ย่อท้อ เป็นคนบากบั่น เป็นคนสู้ชีวิต คนคนนี้ไม่ได้เกิดมาจะบอกว่า ไม่ได้เกิดมาแบบบนกองเงินกองทองนะ แบบคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดนะคะ แต่ว่าเขาสร้างทุกอย่างเนี่ย เนี่ย ด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วยสองมือสองเท้ามันสมองของตัวเองนะคะ เพื่ออนาคตที่สดใส เขาวาดฝันไว้แหละว่าอยากจะมีชีวิตแต่งงานที่ดี แล้วยิ่งไพ่สิบเหรียญมันขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ตอกย้ำเลยว่า ถ้าเขาแต่งงาน ถ้าคู่ของเขาไม่สบายนะคะ ไม่สบายกาย แล้วถ้าลูกเกิดมาไม่ได้มีพร้อม คนคนนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้อยากจะลงหลักปักฐานกับใคร เขาอยากรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าแต่งงานเขาอยากจะทำให้ชีวิตครอบครัวเนี่ย มันสบายนี่ แล้วก็ ความแกร่งที่ขึ้นมาเนี่ย จะบอกว่าคนนี้จัดการทางด้านการงานนะคะ เก่งกว่าด้านความรัก <laughs> จะบอกอย่างนี้ละกัน สอบตกนะคะ ความรักแต่สอบผ่านทุกวิชาอะไรแบบนี้เลยนะ โอเคนะคะ จะบอกธาตุไฟเด่นอีกแล้วนะคะ อันนี้ ไพ่ใบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เด่นมากๆเลยธาตุไฟ เมื่อกี้ The Magician ขึ้นมานะคะ ที่อลิสบอกเป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ธาตุไฟเช่นเดียวกัน นี่ โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ Eight of Wands ขึ้นมาค่ะ Eight of Wands คนคนนี้ไม่ได้เก่งแค่ด้านเดียว ถ้า Eight of Wands ขึ้นมานะ เก่งหลายด้าน เออ มีความสามารถหลายด้าน แล้วเป็นการจัดการปัญหาที่ดีเยี่ยมเลยด้วย มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น มีเป็นคิดเป็นหลักเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ได้ยุ่งเหยิงนะคะ ถ้าคนนี้ไปสมัคร ถ้าได้ Eight of Wands ขึ้นมานะ คนแบบนี้ไปสมัครงานที่ไหนใครก็รับ เพราะเวลาเขาดูโปรไฟล์แล้วเนี่ย โอ้ คุณไม่ได้เก่งด้านเดียวนี่ คุณเก่งด้านนู้นก็เก่งด้านนี้ก็เก่งแบบนี้เลยนะคะ การติดต่อการใช้วาจาในการพูดก็เก่งด้วยนะ ในด้านธุรกิจนะคะ เก่งมากนี่ โอเค มันไม่ได้มีไพ่แบบโรแมนติกจ๋าขึ้นมาเลย คิดว่าคนนี้ไม่น่าจะเป็นคนโรแมนติกนะคะ เป็นคนขยันมุ่งมั่นทำงานนะคะ นี่ แต่เพื่ออนาคตนะ เพื่ออนาคตของครอบครัวนะคะ โอเค เปิดต่อนะ ไพ่สวยไหมเพื่อนๆ อลิสได้มาใหม่ ชอบมากนะคะ สำหรับนี้สวยจริงๆ โอเค เปิดต่อนะคะ ไพ่ไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้ว คนคนนี้เก่งเรื่องงานจริงๆนะคะ อัศวินถือไม้เท้า ดูสิ อัศวินถือไม้เท้านะคะ เป็นคนแบบไหนนะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆเลย ทำอะไรเสี่ยงๆด้วยนะ ถ้าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง เขา เขาชอบ เพราะว่ายิ่งเสี่ยงยิ่งได้ผลกำไรเยอะ แบบนี้เลยค่ะ ชอบเดินทางนะคะ พบปะผู้คุยเกี่ยวกับด้านธุรกิจนะ ไม่ได้เป็นสายแบบว่าเดินทางไปเรื่อย ท่องเที่ยวไปเรื่อย ไม่ใช่อย่างนี้ ถ้าไปต้องได้เงินกลับมา ต้องได้ลูกค้ากลับมา ต้องได้ธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งกลับมาแบบนี้นะคะ มีความเป็นผู้นำสูงด้วยนะคะ นะ เป็นอัศวินถือไม้เท้านะ อืม คนคนนี้เป็นผู้นำครอบครัวได้อย่างดีเลยนะ โอเค เปิดตอนนะคะ อะไรกันนี่ โอ้ คนคนนี้นะคะ ราชาถือไม้เท้าขึ้นมา ราชาถือไม้เท้าเป็นคนแบบไหนนะคะ คนคนนี้มีความเป็นผู้นำสูงมาก มากเลยนะคะ ภาวะผู้นำนี่สูงสุดๆนะคะ เป็นคน แอคทีฟ ไม่ชอบทำอะไรแบบอยู่เฉยๆนิ่งๆ work from home แล้วก็นั่งอยู่เฉยๆ จิบกาแฟเป็นชั่วโมงอ่ะ เออ ไม่ใช่คนนี้นะคะ คิดเราทำ พูดเราทำเลยนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการงานมากๆ คำพูดมีอำนาจนะคะ น่าเชื่อถือ ใครฟังเขานี่นะ ต่อให้ไม่ได้เป็นหัวหน้านะคะ อยู่ในที่ประชุม อยู่ในสำนักงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนนี้พูดขึ้นมาทีเนี่ย ทุกคนจะต้องหันมองเขาอะเป็นตาเดียว เพราะรู้สึกว่า โอ้ คำพูดคำจา รู้สึกน่าเชื่อถือจังเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนได้ดีมากๆเลยนะ โดยเฉพาะด้านธุรกิจนะคะ มีความฉลาด ฉลาดมากๆนะคะ มีความสุขุมอยู่ในตัวด้วย อืม มีความน่าเชื่อถือนะ บุคลิกแบบนี้นะคะ เด่นเรื่องธุรกิจส่วนตัวก็เด่นนะ ถ้ายิ่งทำธุรกิจของตัวเองนะ โอ้โห แทบจะ ชีวิตหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเป็นงานเลยนะคะ คนนี้นะ อืม ถ้าสมมติชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ชอบคนโรแมนติก จะบอกว่าคนคนนี้ ไม่ใช่คนแบบนั้น แต่ว่าอยากให้รู้ว่าคนคนนี้ เขาทำทุกอย่างเนี่ย เพื่ออนาคตของครอบครัว เอาอย่างนี้ดีกว่า เออ นะคะ แล้วเป็นคนที่ยอม ยอมคู่ด้วยนะ ถ้าสมมติขึ้นมาเป็นไพ่ อัศวินนะคะ ถือไม้เท้ากับคิงถือ ไม้เท้าเนี่ย คุณขออะไรเขาจะให้อ่ะ เขาจะไม่ค่อยปฏิเสธ กับลูกค้ากับคู่ค้าคู่สัญญาหรือธุรกิจนะ โอ้โห ต่อรองนะคะ มีชั้นเชิง เอาอย่างนี้นะคะ จุกจิกกับ กับรายละเอียดยิบย่อยน่ะ เอาว่าง่ายๆ แต่กับคู่อ่ะ ได้ <laughs> ไม่เป็นไร เอา เอา คือเธออยากได้อะไรนะ ได้หมดเลยครับ ได้หมดเลยค่ะ อะไรประมาณนี้เลยนะ อืม นะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ The Lover ขึ้นมา The Lover ขึ้นมา คู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ ขึ้นมานี่ คนคนนี้แหละ จะบอกว่าเขาไม่ ไม่ ไม่ได้มีความโรแมนติกก็จริงนะ แต่ว่า เขาไม่ได้เป็นคนพูดจาแบบ กระโชกโคกฮากนะ หุนหันพลันแล่น ลงไม้ลงมือ เป็นคนนุ่มนวล อืม เอาอย่างนี้ดีกว่า เป็นคนนุ่มนวลนะคะ เป็นคนที่ เป็นคนมีเสน่ห์ในตัว ระดับหนึ่งเลยนะ ไม่ใช่เป็นคนหน้าตาหล่อเหลา หรือว่าสวยงามแบบโอ้โห เทพบุตรนางฟ้า ดาราอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ แต่ว่ามันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างเนี่ย ด้วย โดยบุคลิกนะ ที่ขึ้นมานะคะ ทำให้ คุณรู้สึกว่าคุณประทับใจ ใน ความคิด การทำงาน การวางตัว แล้วก็วิธีการที่เขา treat คุณน่ะ เอาใจใส่ดูแลคุณน่ะ อืม แบบนี้เลย The Lover นะคะ เข้ามาแล้วจะบอกว่าทำให้คุณว้าวุ่นวายใจก็ได้นะ เพราะ The Lover ขึ้นมานะคะ อืม แบบนี้ โอเค จะบอกว่าเป็นการตัดสินใจก็ได้นะ The Lover ว่า จะแต่งดีไม่แต่งดี จะคบดีไม่คบดี อะไรแบบนี้นะ เออ The Lover นะคะ โอเค ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ แล้วเราจะมาดูว่าคนคนนี้เขาเกิดลัคนาราศีอะไร นี่ เป็นไพ่ Four of Pentacles ขึ้นมา โอ้โห คนคนนี้ ทำงานเก็บเงินมุ่งมั่นสร้างฐานะจริงๆนะ ถามไพ่ความรักออกมา รักโรแมนติกอะไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่ามันเป็นไพ่เนี่ย ไม้เท้า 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 ไม้เท้าขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็เหรียญขึ้นมา สี่เหรียญหมายถึงอะไรนะคะ สี่เหรียญหมายถึงว่า ทำเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย นะคะ ของชีวิต เก็บเงินเก่งนะคะ ลงทุนเก่ง เก็บเงินเก่ง อะไรอย่างนี้นะ ดูสิ เป็นคนเก็บเงินเก่งมากนะ เห็นผู้ชายคนนี้ไหมนั่งทับเหรียญไว้เลยจ้ะ <laughs> ไม่ให้กระเด็นนะคะ ไม่ให้กระเด็นนะคะ แล้วมา support ครอบครัวนะคะ เพราะ ไพ่ Ten of Pentacles นะคะ นี่ ขึ้นมานะ สิบเหรียญขึ้นมา โอเค เรามาเปิดกันต่อว่า คนคนนี้ตกลงเขาอยู่ราศีอะไรนะคะ ขอเนื้อเนื้อเน้นๆนะคะ หนึ่งใบจังๆเลยนะ โอ้ <laughs> เป็นไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมา เพื่อนๆดูสิ ที่อลิสบอกว่าทำไม ธาตุไฟเด่นจังเลยนะคะ เมษสิงห์ธนูนี่ เพื่อนๆเห็นไหม Fire นะคะ เมษนะคะลีโอ สิงห์นี่ธนูนะคะ คันศรมาเลย นี่แบบนี้นะคะ คนคนนี้มีความกล้าหาญ มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ ก้าวไม้เท้าขึ้นมานะ จะเลือกสิ่งที่แบบดีที่สุดอะให้กับตัวเองเสมอ ชอบการแข่งขัน อย่างนี้ก็ว่าได้นะ อุปสรรคมาเลยจ้ะ คือสิ่งหอมหวน เอาอย่างนี้ฉันชอบอุปสรรค ฉันรู้ว่าฉันจะต้องจัดการอย่างไรนะคะ ลำดับขั้นตอน ความสำคัญของปัญหานั้น ดูสิ ปัญ ไม้เท้ามันคือปัญหานะคะ ปัญหา ปัญหา ปัญหาขึ้นมาเนี่ย มีตั้งเก้าเนี่ย เขาหยิบหนึ่งแค่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมา ฉันรู้ว่าปัญหาเนี่ยสำคัญที่สุด ควรจะแก้ก่อน ฉันหยิบขึ้นมาก่อนเลย นี่แบบนี้นะคะ มีไฟในตัวเยอะ อยากทำ อยากลงมือทำแล้ว นี่ค่ะ ทะเยอทะยานนะคะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูค่ะ อลิสขอเปิดอีกหนึ่งสำรับนะ อยากเปิดให้เพิ่มนะคะ เป็นไพ่ True Love นะคะ ไพ่ Oracle ถ้าชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ มีความสัมพันธ์กับคนคนนี้ที่เป็นคู่แท้ของคุณคนนี้นะ จะเป็นความสัมพันธ์นะคะ ในลักษณะแบบไหนนะ โอเค ขอหนึ่งใบอีกเช่นกันนะคะ Abundance นะคะ ความมั่งมีนะคะ ความมั่งคั่งดูสิ ก็เขาทำงานหนักซะขนาดนี้แหละเนาะนะคะ เป็นผู้นำนะคะ เก็บเงินก็เก่ง เพื่ออนาคตจะไม่มีเงินมีทองร่ำรวยไปด้วยกันได้อย่างไรนะ นี่ดูสิ เห็นสมบัตินะคะ กองเงินกองทองนี้ไหมนะคะ แบบนี้เลย แล้วเลขหนึ่งนะคะ มันคือ represent ก็เอ่อเป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ธาตุไฟ ธาตุไฟอีกเช่นกันนะคะ โอเค ยังไงขอให้ชาวมิถุนทุกคนนะคะ พบเจอคู่แท้นะคะ คู่ที่ใช่ คู่ที่ชอบนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้อลิสด้วยนะ ขอบคุณค่ะ